กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะเกมใหม่ค่าย X เซเว่น เกมนะ Code SEED นะ Turn Based จัดทีมต่อสู้งานดีนะห้ามพลาดก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมา Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะ Wuthering Waves เซโลคาบา พับจี Free Fire อา วีโปรโมชั่นทุกวันเกมบอลต่างๆมีหมดนะฮะ ก็ สงสัยเกมไหนว่าเล่นอยู่รับเติมไหมทักมาที่ ไลน์ แอดกับ Facebook ได้แล้วก็ไปดูเว็บไซต์หลักเราได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็ เว็บ ท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะฝากด้วยสำหรับกันดั้มนะฮะ แพ็คใหญ่นะตอนนี้ พี วี พี กำลังห้ำหั่นกันอย่างเมามันนะฮะ บางคนก็จบ master แล้วนะเติมได้นะแพ็คใหญ่ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ รับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม อ่ะ ปรับภาษาไทยได้นะ แต่ผมปรับแล้วไม่เห็นมันขึ้นวะ เนี่ย เดี๋ยวรอดูว่าจะมีภาษาไทยผมปรับไปแล้วนะรอบนึง หรือว่าต้องปรับในเกม นี่อันนี้ภาพสวยมากนะฮะ ทำภาพสวยดีขึ้นเยอะมากนะ เราเคยเล่น Store Global ไปแล้วอันนี้ ตอนนั้นไม่มีภาษาไทยนะ อันนี้ค่ายใหม่ X เซเว่น Game มาพร้อมภาษาไทยเลยนะ สนุกเกมเนี่ยบอกเลย ใครไม่เคยลองห้ามพลาดนะฮะ แต่ผมดูด้วยว่าภาษาไทยมันเราปรับไปแล้วมันไม่ขึ้น ผมไปปรับก่อนหน้าเข้าเกมเลย สงสัยต้องปรับในเกมนะครับผม ตัวนี้เก่งนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด น้องที่นั่งบอลลูนเนี่ย อยู่ที่การลูด skill นะ โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปลองดูว่า มีภาษาไทยในนั้นไหมถ้าไม่มีเราก็ต้องไปปรับอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ย กดตรงนี้ครับผมปรับภาษาไทย เลือกแพทเนี่ย ผมลองกลับไปภาษาอังกฤษก่อน แล้วค่อยกลับภาษาไทยนะ ปรับแบบนี้เลยนะครับผม ผมลองปรับในเกมดูไง ผมจะไปปรับนอกเกมก่อนเข้าเกมเลย ได้ไหม อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ไม่ขึ้นนะภาษาอังกฤษก็ไม่ขึ้น หรือว่าต้องเล่นไปก่อนสักระยะหนึ่ง ตัวกากครับแจกมาก่อนเลย <laughs> ไม่ขึ้นนะ ต้องลองเล่นไปก่อนสักระยะหนึ่งครับผมแล้วค่อยปรับใหม่ อ้าว เซิร์ฟเวอร์หมุนติ้วเลย <laughs> เอาเลยครับผม หมุนติ้วติ้วเลย เพราะอะไรครับเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองจบด่านก่อนนะดูที่มันปรับได้นะ เดี๋ยวเราลองปรับในตัวเกมดูเลยนะครับผม นี่ออโต้ไปเลยนะผม เดี๋ยวลองปรับในตัวเกมดูนะเผื่อมี พอลองออกเข้าใหม่ปรับภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวรอเกมมันเลิกสอนก่อน ผมลองไป ออกไม่ได้ด้วยต้องชนะก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวไปปรับข้างนอกเกมดีกว่า ตั้งค่านะ ชิบหายแล้ว <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะหาที่ปรับก่อน เฮ้ย ปรับตรงนี้ไม่ได้ว่ะ เนี่ยปรับตรงนี้ไม่ได้ มีทางเดียวก็ต้องปรับตรงนี้ครับผมเนี่ย เพราะอันนี้ไม่มีให้ปรับภาพเลย ปรับภาษาไม่มีฮะ อันนี้ใส่โค้ด เนี่ยดึงนี้ขึ้นมานะครับ ของผมมันบั๊กยังไงไม่รู้แล้วก็กดสี่เหลี่ยม กดภาษาตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่แปลภาษาไม่เกี่ยวนะอันนี้ ไม่เกี่ยว นี่ต้องกดตรงนี้นะครับแล้วก็แพทแปลภาษาบน เนี่ยเราเลือกไปแล้วมันเป็นภาษาจีนได้ยังไงงง เราก็ต้องเลือกไทยนะครับผม confirm รอดูนะเปลี่ยนให้ไหม พอผมเปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วมันยังกลับเป็นภาษาจีนเหมือนเดิมงงมาก เสียเวลานิดนึงนะขออภัยนะแต่ว่าทำให้ ให้ดูเลยว่ามันปรับภาษาไทยได้นะ เพราะมันเขียนเขียนไทยนะครับ ใครนี้ถ้ามีภาษาไทยปรับตัวแพทได้ก็แสดงว่าปรับได้นะ อะไรครับเนี่ย งั้นก็ออกเกมเข้าใหม่มาปรับใหม่นะครับปรับจนก็จะเปลี่ยนภาษาไทยได้ครับ เหมือนมันบั๊กนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมไม่ได้ว่ะ เออเอาสิ ของผมอาจจะบั๊กนะต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งครับผม ลองดูปรับใหม่ แล้วก็ใส่โค้ดได้นะครับ ดู gameplay ดีกว่าเสียเวลานะผม มันน่าจะบั๊กแหละเกมเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ค่าย X เซเว่น เกมถ้ามีให้ปรับ patch ภาษาไทยตรงนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยอันนี้มัน อาจจะมีอุบัติเหตุของมันหรือว่ายังไม่ถึงจุดปรับนะ อุตส่าห์มีภาษาไทย อันนี้ speed นะครับผม เพื่อความรวดเร็ว ฟึบ เดี๋ยวจะมีตัวเก่งๆอะเยอะเลยนะแต่ว่า เราจะเปิดได้ไหมแค่นั้นแหละ เอาให้จบโซนไปเลยครับผม นี่คฤหาสน์บ้านเราเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องอัพนู่นอัพนี่เนี่ย กันผีมันมานะ มีสร้างมีออกกำลังกายมีนู่นมีนี่นะ ฐานทัพของเรา แต่ทำไมไม่เข้าใจทำไมหมุนหมุน <laughs> คนมันเล่นเยอะหรือเปล่านะ ก็ปรับภาษาไทยตามที่ผมทำให้ดูแหละนะครับ ได้ไม่ได้ก็ น่าจะเป็นบั๊ก เดี๋ยวก็ทำได้แหละรอรอมันเลิกสอนก็แล้วกันแล้วค่อยเปิดค่อยทำก็ได้นะครับ อัพเลเวลครับผม เซิร์ฟมันยังมีมีอาการหมุนๆหน่อยนะฮะ ไม่หน่อยละเยอะเลยแหละ <laughs> อ่าหนึ่งขีดสองก่อนครับผม ถ้าปรับภาษาไทยได้ก็จะสนุกแหละตอนนี้เกมนี้ เนี่ยดูนะผมดึงตรงนี้ มีกล่องของขวัญเนี่ย นี่ translation patch เนี่ยทำไมมันยังกลับมาเป็นจีนเหมือนเดิมวะงงมากเลย ผมปรับไปแล้วอ่ะ เนี่ยผมปรับไทยไปแล้วมันยังมาได้ไงวะ <laughs> เออ ปกติปรับไทยก็ต้องไทยเลยเดเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมงงมากเลย ลองดูนะฮะมันอาจจะ บั๊กอะไรสักอย่าง ได้พลังห้าร้อย ได้ตัวนี้มาใช้ครับผม แต่ผู้ชายใช้ไปก่อนนะฮะ อันนี้เปลี่ยนชื่อได้ครับผม โอ้โห หมุนติ้วเลย กระแสตอบรับแรงมาก <laughs> อันนี้แชทโลกนะฮะ ร้านค้า ฟรีนะอันนี้ อ่ะแต่ผมลองปรับอีกทีสิ เนี่ยปรับอย่างนี้แหละครับตอนแรกมันจะเป็น to ใช่ไหมเป็นแพด กดตรงนี้ นี่นะ เลือกไทยนะครับผม confirm ดูดิมันจะเปลี่ยนให้อีกไหม หรือไม่ก็ออกเกมเข้าใหม่ครับผม แล้วก็ทำใหม่ วิธีปรับก็ประมาณนี้ท่าน ถ้าไม่ได้ก็ต้องลองออกเกมเข้าใหม่ เพราะมันไม่เซฟให้เรานะ เอาเอาเอาเหมือนจะได้ไหมเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ก็หมุนนะครับ ขออภัยด้วยนะ ปกติค่าย X เซเว่น เกมนี่หมุนยาก อันนี้หมุนเป็นลูกข่างเลย ก็ gameplay ประมาณนี้ครับ พยายามปรับให้ได้ อย่าบอกนะเหมือนเดิมอีก นี่เหมือนเดิมเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ ทำไมมันล็อกภาษาจีนหมดเลยนะ งงมาก เหลือเชื่อนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> มันไม่เปลี่ยนให้ ผมลองออกเกมเข้าใหม่ดิ หรือว่าเป็นที่ผมไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ภาษาไทยวะ เนี่ย อาจจะเป็นตรงนี้ด้วย นี่ไงว่าแล้ว ผมก็ยังว่ามันไม่เปลี่ยนให้ผมวะ ตรงนี้ด้วยครับ เปลี่ยนภาษาเครื่องด้วยอย่าลืม ผมไปทำเกาหลีมาเฉยเลย <laughs> อ่ะ ลองใหม่ ตอนนี้เปลี่ยนได้แน่นอน อย่าลืมดูภาษาเครื่องเราด้วยนะ ผมไปโหลดเกมไอ้ Seven Knights ผมไปเปลี่ยนภาษาเกาหลีนะ ก็ยังว่าปรับภาษาอังกฤษยังไม่ได้นะ ได้ไหม ทำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ปรับตามผมแหละนะผมดันไปปรับอะไรของผมไม่รู้ ไปปรับภาษาเกาหลีทิ้งไว้ ไม่รู้เกี่ยวป่ะ วิ่งขึ้นไปลูก เป็นเรื่องแล้ว เซิร์ฟเวอร์หมุนติ้วเลย เหมือนมันจะไม่ให้ไม่ให้ปรับเลยเมื่อกี้ เอาจนได้แหละ เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปในเกมก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปปรับอีกที ตรงนี้มันเด้งออก อืม นี่เลย ปรับใหม่ ดูดิ <laughs> อะไรจะขนาดวะ ไทยแลนด์ยืนยัน เอาจนได้ เดี๋ยวน้องๆไม่เชื่อว่าปรับภาษาไทยได้ gameplay ไม่ต้องพูดถึงครับ สนุกภาพสวย พอมีภาษาไทยท่านจะเล่นง่ายแต่เนี้ย รู้จัก ไอเทม รู้จักนู่นนี่นั่นนะ เอาละ ทำไม่ได้ก็ ลบเก็บลงใหม่นะบั๊ก ทำไม่ได้น่าจะเป็นโปรแกรมจะลองผมแหละ แต่ว่าการปรับภาษาไทยก็ทำตามที่ผมบอกนั่นแหละนะ โธ่ไม่ได้ครับ งงมากเลย นี่ ของขวัญตรงนี้นะครับ รับได้ นี่การแปลแพท แม่งล็อก หลังจากตั้งค่าเกมจะเริ่มโดยอัตโนมัติข้อความส่วนใหญ่ในเกมจะถูกแทนที่เป็นภาษาไทย ผมบั๊กแล้วแหละนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ